กูกูก็ไม่คุยกับมันเลยไอ้ไอ้เขียวก็
โอ้ปลาคอนครับปลาคอนหาปลาคอนครับเยอะมากเลยครับ <laughs> โอ้โห
กูขี้เกียจคุย
โอ้โหเยอะมากครับเยอะอ่าอันนี้มาเอาทีหลังเขานะครับ คือเขาเอาไปก่อนแล้ว เขามาสูบเอาไปก่อนแล้ว ตรงนั้นโอ้มันมันมีโพรงด้วยตรงนั้นนะครับ สงสัยปลาจะมหาศาลเลย โอ้ได้อย่างเยอะเลยนะครับ ครับผม เยอะเลย
เอานี่
อันนี้นี่ให้นะครับปลาปลาสลิดครับปลาสลิด
นี่ปลาเค็งเดียวอย่าง
ปลาสลิดเนื้ออร่อยครับ
โอ้ยนี่ไอ้ทอง
ปลาหมอตัวเบลอเบลาเลย ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลากระดีนะครับ ปลากระดีมันไม่ค่อยทน ก็ คัดออกมาล้างทำความล้างทำความสะอาด อันนี้ปลาสลิดนะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดี เนื้ออร่อยครับ